อย่าไปนะ แมบแมบอ่ะ เร็วเร็วเร็ว กลับมา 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 เฮ้ย กอด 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 เออ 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 กลัว กลัว เออ อย่าเปรี้ยว มา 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 ออกมาที่นี่ ออกมา โอ๊ย ไม่ยังอ่ะ เป่า เป่า โอ้โห กอดมีเล็บในนี่ <laughs> กัดพี่ทำไมอ่ะลูก <laughs> นะ ยายเป่าให้ ยายเป่าให้นะคะ ว้าว ระวังนะทีนี้ ระวังนะทีนี้ เชื่อระวังนะ รู้นะ คิดอะไรอยู่ เออ ผีมา บอกให้แดงเข้ามาลูก แดงเข้ามา แดงเข้ามา อย่าไปแดง
เสียงไก่ เสียงไก่
เออ อะไรนะลูก ตาเล่ เป่าให้หน่อย เป่ามือให้หน่อย เอ้ย อย่า ฮ่าฮ่า
นี่เด้
นี่เด้ เออ จะไป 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 สุได้บัดนี้ สิเว้าได้บัดนี้พี่น้อง มาหันให้ว่ามื้อวานนี่ วานนี่เป็นทรงสิไข้นี่ เพิ่นนี่ เช็ดโตเมิดคืน มื้อคืนนี่ อีหล่า อีหล่าข่อย อีหล่าข่อย กูน้ำไข่แต่ได้โตนคือหยังตัว พี่น้องเอ้ย กอดเฮาว่าซั่นยายแตน บัดนี้เพิ่นผู้หนึ่งอันมื้อเช้านี่ ยามเขาน้องเพชร อันน้องพลอยก็ยังถ่ายอยู่คือเก่าอยู่ ถ่ายแบบ ถ่ายมื้อละสองเทื่อ แต่ว่าเป็นแบบเหลวอะนะ เหมือนขึ้นดอกหญ้าเนี่ย ฮะ เนี่ย โอ้ ลูกไผ่แม่นั่นเห็นไหม แม่ เอาอีกไหมแล้ว เอาอีกไหม ยัง ยัง เออ ไม่เป็นไร ระวังลูก ระวังนะคะ เออ ระวังนะลูก เดินค่อยๆ นะ แล้วมันจะเป็นแผลอีกนะ เดินค่อยๆ ลูก โอ้ย ระวัง ระวัง อย่าจับลูก เรียก อย่าจับ เข้าออกมา ออกมา ตาอยู่นู่น ไปเข้าบ้านไป ฮะ ไหน ฮะ อยู่ไหนอ่ะ โอ้ ไก่ ไก่ โอ้ เสียงไก่ร้องเหรอ ไหนอ่ะ ฮะ ฮะ อะไรนะ จ๊ะ โอ้ หมา หมา หมาร้องหรือไก่ร้อง มีอะไรร้องมั่งอะลูก หมา เรียกกุญแจ จ้า กุญแจตา กุญแจตา จูน กุญแจตา ฮะ ฮะ เสียงอะไร ตาทำประตู ตาทำที่ล็อกประตูห้อง จ้า เออ เออ ห้องไหนอะลูก ห้องไหน เออ เออ บอกยาย เออ ไปบอกยาย บอกว่าล็อกประตูห้องนี้ รู้ทุกอย่างพี่น้องเอ้ย เอากุญแจมาได้ไงเนี่ย เอาออกแล้ว นั่นหลุดเลย น้องเพชรไปดึงของตามาทำไมอะลูก นี่ไง เออ กุญแจตา หนูดึงมาทำไมลูก ฮะ แปงแปง ตีระฆังเหรอลูก <laughs> ระวังมือนะคะ มือน้อยๆ อ่ะ มือน้อยๆ มันจะเป็นแผลนะลูก จ้า เป็นแผลเลย เรียกแดงออกมาสิลูก เรียกแดงเข้าบ้านมา แดงเข้าบ้านแล้ว
ไม่ร้อนตรงไหม
ฮะ อะไรนะลูก ไปไหน จะเอายายไปไหนอีก
ไป
ไปไม่ไปหรอก ยายจะไปหาไอ้ดำนั่นน่ะ น่ะ ไอ้แดงจะไปหาไอ้ดำอ่ะ จ้า พามาบรรยากาศ แน่ อย่าทำน้องสิลูก อย่าทำน้องนะคะ ฮะ รถมา น่ากลัว รถมา ช่วงนี้ช่วงระวังนะคะ ถ้ากัดกันแล้วก็จะระวังนะคะ ระวังนิดนึงนะคะ เสียงอะไร ฮะ เสียงอะไรไปนู่น อุ้ย ไม้แหลมไม้แหลมลูก ไม้แหลมมากเลย ไปทิ้งไป
ทิ้งเลย
ทิ้งเลยทิ้งเลยอย่าไปเอานะอย่าไปเอานะไม่เอา ไปเราเข้าบ้านกันเถอะ